สวัสดีค่ะ เคสของพวกเรานะคะ รายการค้าของบริษัทเจมาร์ทจำกัด ของปี 2560 นะคะ วันที่ 2 มกราคม เขาบอกว่า ขายเชื่อ Huawei Mate9 Pro เครื่องละ 27,000 บาท จำนวน 2 เครื่องให้กับบริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัด โดยออกเป็นใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 นะคะ เมื่อเราพิจารณาโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าที่โปรแกรม smartbiz ของเราเลยค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์เราทราบว่าเป็นระบบขายนะคะ เราคลิกที่ระบบขายค่ะ คลิก Workflow นะคะ ในที่นี้ก็คือเราจะทำ Invoice สินค้านะคะ เขาจะแสดงรายการขึ้นมาให้เราเลือก 1.1 คือขายสด ก็คือจะเป็นแสดงรายการใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบเสร็จรับเงินนะคะ กรณีขายสดจะได้เป็นใบเสร็จรับเงินนะคะ ขายเชื่อก็คือใบกำกับภาษีใบส่งของทับใบแจ้งหนี้นะคะ ขายเชื่อก็คือใบแจ้งหนี้นะคะ ของเราขายเชื่อเราคลิกที่ 1.2 ค่ะ สาขารหัสสาขาก็คือ 00000 สำนักงานใหญ่นะคะ เล่มเอกสารก็คือ 0001 ขายเชื่อสินค้าเรากดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาจะมีอยู่ 1 รายการนะคะ ที่เราบันทึกยอดยกมาต้นงวดนะคะ ก็คือ GMM Grammy ยอดก็คือ 25,000 เราเพิ่มอีก 1 รายการเรากด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ ส่วนเลขที่แล้วก็เลขที่อ้างอิงเราจะปล่อยให้โปรแกรมรันให้นะคะ เพราะเราเป็นผู้ออกเอกสารเองนะคะ เราจะเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 02 01 60 นะคะ รหัสลูกค้าเราลองกดจุดแล้วก็ Enter นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ของเราในที่นี้ก็คือ Thai Broadcasting นะคะ คือ C03 แล้วก็กด Enter เลือกเลยค่ะ เขาจะแจ้งว่ายอดหนี้ขณะนี้คือ 0 เรากดโอเคนะคะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีกดโอเค กด yes ค่ะ ค้นเอกสาร Sale Order หรือไม่ ในที่นี้เพิ่งเริ่มบันทึกรายการค้าเราจะไม่ค้นนะคะ ชนิด VAT ก็คือ 1 คือ 7% ค่ะ หน่วยเงินเป็น ลองกดจุดแล้วก็ Enter นะคะ จะขึ้นให้เลือกของเราในที่นี้ 1 บาท หน่วยเป็นบาทนะคะ คลิกเลือกค่ะ ส่วน คอลัมน์รายการสินค้านะคะ จะมีให้เราเลือกคือ P กับ F ของเราเลือก P นะคะ เป็น ชุดสินค้าย่อยนะคะ ถ้า F คือ เป็นชุดนะคะ ส่วน T ถ้าเราจำได้นะคะ ของเราก็คือ 1 นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้กดจุด Enter นะคะ รหัสโจทย์ไม่ได้บอกนะคะ เรา เลื่อนมาที่ชื่อสินค้าลองกดจุดแล้วก็ Enter นะคะ ของเราคือ Huawei Mate9 Pro นะคะ เรากด Enter เลือกค่ะ จำนวนนะคะ ในที่นี้ 2 เครื่องค่ะ เขาจะ ระบุหน่วย ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ เรากดโอเคนะคะ 2 เครื่อง ราคาขายต่อหน่วยของเราไม่ใช่ราคาทุนมาตรฐานนะคะ เราต้องเปลี่ยนนะคะ ของเราคือ 27,000 นะคะ ลบแล้วก็ใส่ 27,000 ค่ะ เขาจะขึ้นรายละเอียดให้เรานะคะ ก็คือ ระบบราคาสินค้าและอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ของเราหน่วยเงิน มาตรฐานของเราเนี่ย มันคือ 26,000 บาท แต่ราคาขายสินค้าในที่นี้ของเราคือ 27,000 เราก็ยืนยันกดโอเคค่ะ เรากด F10 เพื่อบันทึกนะคะ จะขึ้นหัว voucher เป็นการบันทึกรหัสสินค้าไปยัง เป็นการบันทึกบัญชีของสินค้าไปยังรายการที่เกี่ยวข้องนะคะ ตรงหัว voucher ก็คือ SI 0001/0002 ตั้งลูกหนี้ไทยบรอดคาสติ้งนะคะ จะเดบิตลูกหนี้การค้าอยู่ที่ 57,780 บาท แล้วก็เครดิตขายเชื่ออยู่ที่ 54,000 บาท แล้วก็ภาษีค้าอยู่ที่ 3,780 บาทนะคะ เรากด F10 อีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาถามว่าจะพิมพ์หรือไม่ ในที่นี้จะไม่พิมพ์นะคะ จะขึ้นให้เราบันทึกรายการต่อไปในที่นี้เราจะ ไม่บันทึกแล้วนะคะ กด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes นะคะ จะขึ้นรายละเอียดทั้ง 2 ใบทั้งยอดยกมาแล้วก็ที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ เรากด Escape อีกครั้งเพื่อออกนะคะ ตรงนี้ก็กด Cancel นะคะ เราไม่ทำต่อ ก็เป็นการเสร็จ การบันทึกรายการค้าวันที่ 2 มกรานะคะ